ครับก็วันนี้มาแนะนำวิธีเช็ครถนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ เราเปิดฝากระโปรงหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะได้สบายใจเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับเริ่มแรกนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นหม้อน้ำรถยนต์นะครับ เราดูที่กระปุกสำรองหม้อน้ำรถยนต์นะครับ มันจะมีขีดบนและขีดล่างเราสังเกตดูนะครับ อย่าให้น้ำมันต่ำกว่าขีดล่างนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผม มันจะมีทั้งขีดบนและขีดล่าง สามารถสังเกตได้นะครับ โดยที่มือไม่เปื้อนว่า น้ำมันเบรกเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่าขีดล่างหรือเปล่า ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ มันจะมีขีดบนและขีดล่างว่ารถยนต์เราเนี่ย น้ำมันต่ำกว่าขีดล่างเนี่ยเราควรนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ น้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับ และด้านนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผม ทางด้านนี้นะครับ ระบบหม้อน้ำ PCU นะครับ เป็นหม้อน้ำของระบบไฟฟ้า เราก็ดูได้เหมือนกันครับว่าอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างถ้าต่ำกว่าขีดล่างควรนำรถเข้าศูนย์บริการก่อนเดินทางต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ